สวัสดีครับ วันนี้ มาเที่ยวแก่งเลิงจานนะครับ แก่งเลิงจานอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม น้ำในแก่งเลิงจานช่วงนี้ก็แห้งนะครับ ปกติน้ำเต็มนะครับ แก่งเลิงจานนี่กว้างใหญ่ไพศาลมากนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวของประชาชนของจังหวัดมหาสารคาม สถานที่ออกกำลังกายนะครับ นี่ครับ น้ำแห้ง นะครับ นกปากห่างก็มีนะครับ เดี๋ยวนี้ฝูงนกปากห่างเขาอพยพเข้ามา เยอะเลยนะครับ ไม่ทราบว่าเข้ามาตอนไหนนะครับ คงมายังไม่นานหรอกครับเนี่ยฝูงนกปากห่างเริ่มมีมานะครับ สำหรับแก่งเลิงจานนี้ ตั้งอยู่ที่ตำบลแก่งเลิงจานอำเภอเมืองมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคามครับ แก่งเลิงจานตั้งอยู่ ติดถนน เลี่ยงเมืองนะครับ บริเวณแยกโกสุมพิสัยนะครับ กับแยกอำเภอบรบือครับ ในบริเวณ แก่งเลิงจานก็จะมีสวนสุขภาพแก่งเลิงจาน ก็จะติดกันกับ อ่างเก็บน้ำแก่งเลิงจานนะครับ และจะมีศูนย์วิจัยพัฒนาพันธุ์สัตว์น้ำจืดมหาสารคาม นะครับ ตามสันแก่งเลิงจานก็จะเป็นสถานที่ที่ให้คนวิ่งออกกำลังกายนะครับ ยาวเลยนะครับ ถ้าวิ่งรอบ ก็จะมีถนนรอบแก่งเลิงจานนะครับ น่าจะสัก 10 กว่าหรือ 20 กว่ากิโลเมตรนะครับ ก็จะรอบนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีฝูงนกปากห่างเข้ามาหาอาหารนะครับ มาเป็นฝูงเลยนะครับ นกปากห่างก็เป็นสัตว์ป่าสงวนนะครับ ถึง สัตว์ป่าสงวนตามกฎหมายแล้ว แล้วก็ ห้ามล่าห้ามจำหน่ายนะครับ เราก็ทำอะไรไม่ได้หรอกครับ ถ้าไปทำให้นก พวกนี้ตายหรือทำร้ายนกเขาหน่อย ก็จะผิดกฎหมายนะครับ ถึงจำคุกเลยนะครับ สำหรับแก่งเลิงจานนี้ก็ บางครั้งก็เฟื่องฟูนะครับ บางยุคก็เฟื่องฟูมี นักเรียนนักศึกษานี่หลังจากเลิกเรียนก็มา รวมกันอยู่แถวบริเวณนี้เคยมีครั้งหนึ่งนะครับ นานหลายปีแล้วแหละ ก็จะมีนักเรียนนักศึกษาเขาก็จะมานั่ง หาอะไรมากินกัน เครื่องดนตรีมาเล่นมาร้องความทำเพลงกันอยู่บริเวณนี้คนเยอะนะครับ ก็ซาซาไปพักหนึ่งเดี๋ยวนี้ทาง จังหวัดก็เลยฟื้นฟูขึ้นมาใหม่นะเพื่อให้จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดมหาสารคามอีกครั้งหนึ่งครับ โดยทำถนนรอบบริเวณแก่งเลิงจานนะครับ วิ่งรอบได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้ เอา จักรยานไป ปั่นจักรยานก็รอบ ได้นะครับแต่ระยะทางยาวมากนะครับไกลนะครับ ก็เอาบรรยากาศ ท้องทุ่งมาฝากนะครับ ก็ มีนกมีธรรมชาติมีเมฆมีอะไรก็สวยดีนะครับ บรรยากาศท้องทุ่งนะครับ ก็ดูบรรยากาศไปก่อนนะครับ สวยงามอยู่ สำหรับประวัติความเป็นมานะครับตำบลแก่งเลิงจานเนี่ย ตำบลแก่งเลิงจานเป็นตำบลที่มีความเก่าแก่มากตำบลหนึ่งนะครับของจังหวัดมหาสารคาม แรกเริ่มเดิมทีมีคนกลุ่มแรกย้ายเข้ามาอยู่ในเขตตำบล นะครับ โดยย้ายมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดบ้างจากบ้านค้อบ้างนะครับบ้านค้อก็แถวจังหวัดมหาสารคามนี่แหละครับ ย้ายมาจากตำบลตลาด อำเภอเมืองมหาสารคามบ้างนะครับ เดิมตำบลแก่งเลิงจานมีพื้นที่อุดมสมบูรณ์นะครับเป็นป่าดงดิบ และมีแอ่งน้ำ ใหญ่ชื่อ แก่งเลิงจานนี่แหละครับ จึงได้ชื่อว่าตำบลแก่งเลิงจานเหมือนชื่อแก่งน้ำแห่ง นั้นจนถึงปัจจุบันนะครับ เขตพื้นที่ครับ ทิศเหนือก็ติดกับตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ทิศใต้ติดกับตำบลบ่อใหญ่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับ ทิศตะวันออกติดกับตำบลแวงน่างอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ทิศตะวันตกติดกับตำบลท่าสองคอนอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ สำหรับอาชีพของประชาชน ชาวตำบลแก่งเลิงจานก็คือ หลักๆก็อาชีพทำนานะครับ อาชีพเสริมก็รับจ้างทั่วไปนะครับ ครับก็ชมบรรยากาศครับชมภาพไปเรื่อยๆกันก่อนนะครับ